สวัสดีค่ะทุกคนแพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะฝึกวาดการ์ตูนจิบินะคะ แต่ว่าอาจจะยังร่างไม่เป็นนะคะ หรือว่าร่างตามที่เราเคยเห็นมาแล้ว แต่มันก็ยังแบบรู้สึกว่าสัดส่วนผิดผิดถูกถูกอยู่นะคะทุกคน ก็สำหรับคนที่ใช้แอป Ibispaint นะคะ เขาจะมีเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยวาดการ์ตูนจิบิได้ง่ายมากขึ้นนะคะทุกคนโดยที่ไม่ต้องร่างเองนะคะเขาก็จะมีเป็น character การ์ตูนจิบิให้เรานะคะ ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราฝึกฝนในการวาดการ์ตูนจิบิได้ดีมากขึ้นนะคะ
ให้เรานะคะเลือกที่แปรงสีก่อนนะคะ ทุกคนแล้วมันก็จะมีเป็นไอคอนด้านบนนี้นะคะ เป็นรูปภาพนะคะ ตรงนี้นะแล้วเราก็มาเลือกตรงทั้งหมดนะคะ มันจะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็น mini character นะคะ ทุกคนนี่ก็จิ้มเข้าไปเลย มันก็จะมีหลากหลายแบบให้เราเลือกนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัว P ด้านบนอะไรเงี้ย ก็แปลว่ามันเป็นแบบ Pro นะคะ ทุกคนก็จะต้องเป็น Ibispaint ที่มันเป็นไอคอนสีดำนะคะ ทุกคนที่เราเสียเงินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีโฆษณาอะไรแบบนี้แต่ว่าเนื่องจากที่แพทใช้ฟรีนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้นะคะ พวกท่านั่งอะไรเงี้ยเออก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะทุกคน ข้างล่างสุดอะมันจะเป็นรูปคนยืนปกติเลยนะคะ ก็ เราสามารถหุบย่อขยายได้หมดเลยนะคะ ลากซ้ายลากขวาได้หมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วเราก็กดถูกต้องได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ได้มาหนึ่ง character แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะลองไปใช้ดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะมีวิธีการใช้ยังไงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะลองนำเอาไปใช้ตามได้นะคะ จะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
เราก็จะเริ่มต้นจากการเลือกไอคอนแปรงสีนะคะ จากนั้นก็เลือกเป็นไอคอนรูปภาพด้านบนขวามือนะคะ แล้วก็เอาน้องเข้ามาแปะนะคะ แล้วก็กดถูกต้อง จากนั้นก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง layer นะคะ ทุกคน ก่อนที่จะเพิ่มเนี่ยเราก็ลดความเข้มของน้องลงก่อนนะคะ นี่แล้วก็ใช้ layer เปล่านี้นะคะ ในการใช้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการร่างภาพนะคะ ถ้าเกิดใครติด ad อะไรเงี้ยก็ดูโฆษณาก่อนได้นะคะ ทุกคน ก็แพทจะเลือกเป็นแปรงที่เป็นดินสอนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นดินสอ แพทรู้สึกว่ามันร่างง่ายดีนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นสีแดงนะคะ จะได้ เวลาตัดภาพตัดเส้นจริงๆอะไรเงี้ย มันก็จะมองเห็นได้ง่ายนะคะ จากนั้นแพทก็จะไปเลือกเป็น เอ่อไม้บรรทัดกระจกนะคะ ทุกคน เพราะว่าหน้าทั้งสองข้างหรือว่าหูทั้งสองข้างอะไรเงี้ยมันเท่าๆกันเนาะ แพทก็เลยจะใช้เป็นไม้บรรทัดกระจกนะคะ เข้ามาช่วย ไม้บรรทัดกระจกสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ ทุกคนแบบนี้เลย เพราะว่าเออบางทีมันอาจจะไม่ตรงกลางจริงๆอะไรเงี้ย ก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ พอเรากะขนาดได้แล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็มาเริ่มการขั้นตอนการร่างได้เลยนะคะ อันนี้แพทจะเริ่มจากการร่างตาก่อนนะคะ ทุกคนก็จะมีขนตานิดนึงนะคะ ทุกคน มันก็จะตรงกับขีดที่เขาให้มาเลยนะคะ คือสัดส่วนเขาให้มาแบบสามารถฝึกวาดได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่ แล้วก็วาดเป็นเสื้อผ้าลงมานะคะ แล้วก็วาดเป็นกางเกง อันนี้แพทเปิดใน Pinterest ดูไปด้วยนะคะทุกคน พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเปิดดูไปด้วยได้นะคะ ถ้าฝึกวาดจากภาพจริงอ่ะ มันจะวาดได้ดีขึ้นนะคะ ทุกคน หรือว่าตรงไหนควรยับ ตรงไหนควรเป็นจีบอะไรแบบเนี้ย แล้วก็วาดมือน้องออกมานะคะ ส่วนทรงผมนะคะ ทุกคน เนื่องจากอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันไม่เท่ากันเนาะ แพทก็เลยได้ทำการปิดไม้บรรทัดกระจกไปแล้วนะคะ ตรงไหนที่มันเท่ากันก็เปิดไม้บรรทัดกระจกนะคะ เช่นแก้ม เช่นปากอะไรแบบนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นการตัดเส้นจริงนะคะ อย่าลืมเปิด layer ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็น layer เปล่านะ แล้วก็ตัดเส้นใน layer เปล่าอันใหม่นะคะ ทุกคน อันนี้แพทก็ทำการร่างตามที่ได้ทำการร่างไว้นะคะ นี่ก็เป็นเส้นประมาณนี้นะคะ ทุกคน จะบอกว่าเขาทำมาให้เราวาดได้ดีขึ้นมากจริงๆนะคะ แบบไม่ต้องคิดมากเรื่องสัดส่วนอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคนก็สามารถวาดตามสัดส่วนเขาไปได้เลย ต่อมาก็จะเป็นการลงสีนะคะ พอเราตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลงสีกัน อันนี้แพทก็จะลงสีตรงไหนที่มันเป็นพื้นที่เปิดอะเราต้องอุดมันไว้ก่อนนะ ไม่งั้นสีมันจะเลอะออกไปด้านนอกนะคะ เวลาที่เราเทสีเนาะ ก็ทำการระบายสีตามใจได้เลยนะคะทุกคน อันนี้จะใช้เป็นโทนสีที่แบบไม่ถึงกับพาสเทลนะทุกคน มันจะเป็นโทนแบบอ่อนๆนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ได้สดใสมากเนาะ รู้สึกว่ามันสบายตาดีนะคะ เดี๋ยวแพทจะมีคอร์สเป็นคอร์สสอนวาดจิบิด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Patty Supatcha เลยนะคะ อืม ก็ทำตาวิงวิงนิดนึงนะคะ เพื่อความน่ารักมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะทำเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ตกแต่งเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่งแก้มอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ออกมาแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ยืนชูมือแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ทำการใช้ไม้บรรทัดกระจกนะคะ มาเอียงๆตามหน้าเนาะ เราจะได้วาดตาเท่ากันนะคะ ทุกคน ส่วนทรงผมมามันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ทุกคน แพทก็เลย เอ่อ ปิดไม้บรรทัดกระจกไปนะคะ แล้วเราค่อยๆปรับตามสัดส่วนที่เขาให้มานะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าสัดส่วนมันยังไม่จุใจนะคะ หรือว่าอยากได้ท่าทางอื่นเนี่ย แพทก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนมาติดตามเพจ Patty Supatcha นะคะ เดี๋ยวจะมีคอร์สน่ารักน่ารักนะคะ วาดการ์ตูนจิบิกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็วาดเสื้อผ้านะคะ ตามสัดส่วนเลย อันนี้แบบง่ายมากทุกคน น่ารักมากเลยอะ ตัวปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะ แล้วก็ทำน้องให้จางลงนะคะ จากนั้นก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง layer นะคะ ทำการตัดเส้นนะคะ นี่แบบนี้เลย อันนี้ก็พยายามวาดตานะคะ แล้วก็ทรงผมต่างๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็วาดโครงหน้านะคะ แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้านี้ก็ดูจาก Pinterest เหมือนกันนะคะ ดูจากนางแบบอะไรเงี้ยเขาแต่งตัวกันยังไงลงสีประมาณไหนนะคะทุกคน นี่แล้วก็วาดรองเท้าบูทนะคะ น่ารักมาก วาดมือน้อยๆนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการลงสีแล้วค่ะ แพทก็จะทำการอุดรูนะคะ แล้วก็ค่อยเทสีนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำสีผมเสื้อผ้ารายละเอียดอะไรต่างๆนะคะทุกคน นี่ ตรงไหนที่มันเป็นซอกอะไรเงี้ยก็สามารถใช้แปรงมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งได้นะคะ อันนี้ลังเลกับสีเสื้อนานมากนะคะ ว่าจะใช้สีอะไรดี ต่อไปก็จะเป็นกระโปรงค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็ลังเลกับสีนานมากๆเลยนะคะทุกคนกว่าจะลงตัว ต่อไปก็ใช้ไม้บรรทัดกระจกนะคะ มาช่วยในการวาดด้านที่มันเท่ากันต่างๆนะคะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะได้เป็นภาพออกมาแบบนี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะลองนำไปใช้ดูได้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะวาดรูปการ์ตูนจิบิได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพทด้วยนะคะทุกคน แล้วแพทก็จะมี ไอ จี มีเพจแล้วก็มี TikTok นะคะ สามารถไปตามกันได้นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย